ทุกคนเคยเห็นกระท่อมไม้เก่าๆ ที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางทุ่งนากว้างใหญ่ไหมคะ ท่ามกลางความเงียบสงบและธรรมชาติอันงดงาม กลับมีเรื่องเล่าลี้ลับที่ชวนขนหัวลุกซ่อนอยู่ กระท่อมที่ไม่มีใครกล้าเหยียบย่างเข้าไปใกล้ แม้ในยามกลางวันแสกๆ คืนนี้ฉันจะพาทุกคนไปสัมผัสเรื่องราวลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของกระท่อมแห่งนี้ค่ะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าว ที่ท้องทุ่งนาทองเหลืองอร่ามสุดลูกหูลูกตา ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่เงียบสงบ และห่างไกลความวุ่นวายของเมืองหลวง มีกระท่อมไม้หลังเล็กๆ ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่ไพศาล กระท่อมหลังนี้ดูเก่าแก่ทรุดโทรม ผนังไม้ผุพัง หลังคามุงจากมีรอยรั่ว และถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ หน้าต่างบางบานเปิดอ้าทิ้งไว้ ราวกับกำลังอ้าแขนรอคอยใครบางคน กลิ่นดิน กลิ่นฟางข้าว และกลิ่นของความเก่าแก่โชยออกมาจากกระท่อมแห่งนี้ ท่ามกลางความงามของธรรมชาติ กลับมีเรื่องเล่าลี้ลับเกี่ยวกับกระท่อมแห่งนี้ที่ถูกกล่าวขานกันมานานหลายสิบปี ชาวบ้านในละแวกนั้นเล่าว่า กระท่อมแห่งนี้เคยเป็นของตาแก่คนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว เขาเป็นคนแปลกประหลาด ไม่สุงสิงกับใคร และมักจะปรากฏตัวในยามค่ำคืน เพื่อเดินตรวจตราทุ่งนาเพียงลำพัง บ้างก็ว่า ตาแก่ผู้นี้มีความรู้เรื่องไสยศาสตร์ และมักจะประกอบพิธีกรรมแปลกๆ ในกระท่อมยามดึกสงัด บ้างก็เล่าว่าเขาเป็นคนบ้าที่พูดจาไม่รู้เรื่อง วันหนึ่ง ตาแก่ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงกระท่อมกลางทุ่งนาที่ว่างเปล่า และเรื่องราวลี้ลับที่ไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้ นับแต่นั้นมา กระท่อมแห่งนี้ก็ถูกทิ้งร้าง และกลายเป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้าน ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้ เพราะเชื่อว่าวิญญาณของตาแก่ยังคงวนเวียนอยู่ในกระท่อม คอยปกปักรักษาสมบัติ หรือรอคอยใครบางคนที่จะก้าวเข้ามาในอาณาเขตของเขา มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับคนที่เคยพยายามเข้าไปในกระท่อมแห่งนี้ บ้างก็เข้าไปเพราะความท้าทาย บ้างก็เข้าไปเพราะความอยากรู้อยากเห็น บ้างก็เข้าไปเพื่อพิสูจน์ความจริง แต่แทบไม่มีใครกลับออกมาในสภาพปกติ บางคนเล่าว่าได้ยินเสียงหัวเราะแหบแห้งดังมาจากภายในกระท่อมในยามค่ำคืน เสียงนั้นฟังดูเหมือนกำลังเย้ยหยันและเชื้อเชิญให้เข้าไปใกล้ บางคนก็เห็นเงาร่างของชายชราตัวสูงใหญ่ ยืนอยู่ริมหน้าต่างที่เปิดอ้า หรือเดินตรวจตราอยู่รอบๆกระท่อมในยามเดือนเพ็ญ บางคนได้ยินเสียงเหมือนมีใครกำลังลากอะไรบางอย่างอยู่บนพื้นไม้ภายในกระท่อม เสียงนั้นดังขึ้นขึ้นขึ้นอย่างช้าๆ ราวกับกำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ และที่น่าขนลุกที่สุดคือ บางคนเล่าว่าได้กลิ่นธูปเก่าๆ และกลิ่นคาวเลือดจางๆ โชยออกมาจากกระท่อมในบางคืน เรื่องราวที่โด่งดังและเป็นที่กล่าวขวัญถึงมากที่สุด คือเรื่องของทีมสำรวจเรื่องลี้ลับกลุ่มหนึ่ง พวกเขาเป็นนักศึกษาที่ชื่นชอบการผจญภัย และค้นคว้าเรื่องราวเหนือธรรมชาติ พวกเขามีอุปกรณ์ที่ทันสมัยสำหรับบันทึกภาพและเสียงลี้ลับ และมักจะเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ที่มีตำนานสยองขวัญ ทีมนี้ประกอบด้วย พอช หัวหน้าทีมผู้ใจกล้าและเป็นคนวางแผนทั้งหมด ใบเฟิร์น ช่างภาพสาวผู้ไม่กลัวผี และเป็นคนบันทึกภาพทั้งหมด กาย ผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และเครื่องตรวจจับพลังงานเหนือธรรมชาติ และมีนา สาวขี้กลัวที่ถูกเพื่อนๆชวนมาเป็นเพื่อน พวกเขาเดินทางมาถึงทุ่งนาในตอนพลบค่ำ แสงอาทิตย์ยามเย็น ทอแสงสีส้มทองกระทบทุ่งนาที่กำลังจะเก็บเกี่ยว ดูงดงามราวกับภาพวาด แต่เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป ความมืดมิดก็เข้าปกคลุมอย่างรวดเร็ว บรรยากาศรอบข้างเงียบสงบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้น เสียงลมพัดใบข้าวเสียดสีกัน ฟังดูเหมือนเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังมาจากความมืดมิด พวกเขาจอดรถไว้ริมถนนลูกรัง แล้วเดินทางเข้าไปในทุ่งนาที่กว้างใหญ่ โดยมีแสงจันทร์เป็นเครื่องนำทาง แสงจันทร์สาดส่องลงมากระทบกระท่อมไม้เก่าๆ ที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางทุ่งนา ทำให้กระท่อมดูน่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีก กลิ่นดิน กลิ่นฟางข้าว และกลิ่นอับชื้นผสมปนเปกัน โชยเข้ามาปะทะจมูก ชวนให้ขนลุกไปทั้งตัว ขาของมีนาเริ่มสั่นเทา เธอพยายามที่จะถอยกลับ แต่พอชก็ดึงแขนเธอไว้และยื่นกล้องให้ใบเฟิร์นบันทึกภาพทุกก้าวที่พวกเขาเดิน พวกเขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้กระท่อม แสงไฟจากไฟฉายส่องไปกระทบกับผนังไม้ที่ผุพัง และหน้าต่างที่เปิดอ้าทิ้งไว้ ประตูไม้เก่าๆที่ไม่มีกลอนล็อก เปิดอ้าอยู่เช่นกัน ราวกับกำลังเชื้อเชิญให้เข้าไปข้างใน เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังสะท้อนก้องไปทั่วบริเวณ เมื่อเข้าไปใกล้ตัวกระท่อม พวกเขาก็สัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่ผิดปกติ แม้ว่าอากาศข้างนอกจะไม่ได้หนาวเย็นนักเท่าไหร่ กลิ่นธูปเก่าๆ และกลิ่นคาวเลือดจางๆ ที่ชาวบ้านเล่าขานกันมา ก็เริ่มโชยมาเข้าจมูกของพวกเขาอย่างชัดเจน พอชเดินนำเข้าไปในกระท่อมเป็นคนแรก แสงไฟจากไฟฉายส่องไปกระทบกับข้าวของเครื่องใช้เก่าๆ ที่วางระเกะระกะอยู่บนพื้นดิน มีกองฟางเก่าๆ กองอยู่มุมห้อง และมีรูปปั้นแปลกๆ ที่ทำจากดินเผา วางอยู่บนแท่นบูชาเล็กๆ ที่ทำจากไม้เก่าๆ เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังสะท้อนก้องไปทั่วทั้งกระท่อม ราวกับมีใครกำลังเดินตามหลัง จู่ๆ วิทยุสื่อสารของกายก็มีเสียงซ่าๆ ดังขึ้น และมีเสียงกระซิบแผ่วเบาเล็ดลอดออกมา เสียงนั้นฟังดูเหมือนชายแก่กำลังหัวเราะอย่างแหบแห้ง แล้วตามด้วยเสียงคร่ำครวญอย่างเจ็บปวด เป็นเสียงที่ฟังดูเหมือนบอกเล่าเรื่องราวความเจ็บปวดที่ไม่มีใครรู้ ทันใดนั้น เปลวไฟเล็กๆ ก็ลุกโชนขึ้นเอง บนแท่นบูชาเล็กๆ ที่มีรูปปั้นดินเผาวางอยู่ สร้างความตกใจให้กับทุกคน เปลวไฟนั้นลุกโชนอย่างช้าๆ ราวกับมีใครบางคนกำลังจุดมันขึ้น กายหยิบเครื่องตรวจจับพลังงานเหนือธรรมชาติขึ้นมาดู และเขาก็เห็นเข็มของเครื่องสั่นกระดิกอย่างรุนแรง บ่งบอกถึงพลังงานที่ผิดปกติและรุนแรงในบริเวณนั้น มีนาเริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้น เธอบอกว่าเธอเห็นเงาร่างของชายชราตัวสูงใหญ่ ยืนอยู่มุมห้อง เป็นเงาที่โปร่งใสและดูเศร้าหมอง ใบเฟิร์นพยายามยกกล้องขึ้นบันทึกภาพ แต่กล้องกลับดับไปเองอย่างกระทันหัน ทั้งๆ ที่เธอเพิ่งชาร์จแบตมาเต็มเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ แล้วจู่ๆ ก็มีเสียงโซ่ลากพื้นดังขึ้นจากใต้ถุนกระท่อม เสียงนั้นดังกระทบกับพื้นดินอย่างช้าๆ แล้วค่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับกำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงขึ้นจนแทบสำลัก เสียงโซ่ลากพื้นนั้นฟังดูหนักหน่วงและทารุณ ราวกับกำลังลากอะไรบางอย่างที่หนักอึ้งและทรมานใจไปพร้อมๆ กัน เจมส์ตัดสินใจว่าพวกเขาควรออกไปจากที่นี่ เขากระชากแขนมีนาที่กำลังสั่นงันงก แล้วตะโกนให้ทุกคนวิ่งออกไปจากกระท่อมให้เร็วที่สุด พวกเขาวิ่งสุดชีวิตโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย เสียงโซ่ลากพื้นนั้นยังคงดังไล่หลังพวกเขามาตลอดทาง ราวกับจะไม่มีวันสิ้นสุด พวกเขาพยายามวิ่งออกจากกระท่อมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยไม่สนใจว่าจะมีอะไรมาขวางทาง เมื่อวิ่งออกมาถึงกลางทุ่งนาที่กว้างใหญ่ พวกเขาก็พบว่า หมอกหนาทึบเข้าปกคลุมไปทั่วทั้งทุ่งนาทำให้มองไม่เห็นทางออกใดๆ แสงไฟจากไฟฉายส่องได้ไม่ไกลนัก หมอกนั้นเย็นยะเยือกและมีกลิ่นอับชื้น เสียงโซ่ลากพื้นยังคงดังอยู่ใกล้ๆ ราวกับว่าอะไรบางอย่างกำลังตามพวกเขามาอย่างไม่ลดละ จู่ๆ ใบเฟิร์นก็สะดุดล้มลงกับพื้น กายพยายามเข้าไปช่วยเธอ แต่เขากลับถูกอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นกระชากล้มลงไปพร้อมกัน ทั้งสองคนกรีดร้องสุดเสียง พอชและมีนารีบหันกลับไปดู และสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เงาร่างสูงใหญ่ของชายชรายืนอยู่ตรงหน้าใบเฟิร์นและกาย ดวงตาของเขากลวงโบและดำสนิท มีโซ่ตรวนพันธนาการอยู่ที่ข้อเท้าของเขา เขายกมือที่ซีดเสียวขึ้นช้าๆ ราวกับจะจับตัวทั้งสองคน แล้วชายชราคนนั้นก็ยิ้มให้พวกเขา เป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุก และเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธแค้น เขาพูดอะไรบางอย่างที่ฟังดูเหมือนภาษาโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่พวกเขาก็สัมผัสได้ถึงความหมายของมัน นั่นคือ พวกแกต้องอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนกับข้า เสียงนั้นฟังดูแหบแห้งและดังสะท้อนก้องไปทั่วทั้งทุ่งนาที่ปกคลุมด้วยหมอก พอชรวบรวมสติทั้งหมดที่มี เขาดึงมีนาให้วิ่งไปอีกทางหนึ่ง โดยไม่สนใจว่าจะมีอะไรมาขวางทาง พวกเขาวิ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแสงอาทิตย์ยามรุ่งเช้าเริ่มทอแสงอ่อนๆ สาดส่องผ่านหมู่เมฆเข้ามา และหมอกก็เริ่มจางหายไป พวกเขาจึงพบว่าตัวเองกลับมาอยู่ที่ริมถนนลูกรังอีกครั้ง ราวกับว่าพวกเขาไม่เคยขับออกไปจากที่นั่นเลยตั้งแต่แรก เมื่อออกมาจากทุ่งนาได้ ทุกคนพบว่าเสื้อผ้าของพวกเขาเต็มไปด้วยฝุ่นดิน และมีรอยเปื้อนสีดำคล้ายคราบเขม่าวดินปืน ใบเฟิร์นและกายมีรอยแดงช้ำคล้ายรอยถูกจับที่แขนและขา และที่น่าตกใจที่สุดคือ ที่ข้อเท้าของกายมีรอยขูดเป็นทางยาวลึก คล้ายรอยโซ่ตรวน รอยขูดนั้นไม่ใช่รอยที่เกิดจากการเสียดสีกับพื้นดิน แต่เป็นรอยที่เกิดจากการลากของโลหะแข็งบางอย่าง ซึ่งทำให้พวกเขานึกถึงเสียงโซ่ตรวนที่ได้ยินมาตลอดทั้งคืน หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น ทีมสำรวจเรื่องลี้ลับก็ไม่เคยกลับไปที่กระท่อมกลางทุ่งนาอีกเลย พวกเขาเลิกทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติไปโดยสิ้นเชิง พอชเริ่มมีอาการหวาดระแวง ไม่กล้าอยู่ในที่มืด ใบเฟิร์นไม่สามารถถ่ายภาพได้เหมือนเดิม เธอเห็นภาพหลอนและเงาแปลกๆ ในเลนส์กล้องอยู่เสมอ กายก็เลิกใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด เพราะเขากลัวว่ามันจะนำพาพลังงานลี้ลับเข้ามาหาตัวเขา ส่วนมีนาก็ป่วยหนักและต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นเวลานาน เธอเล่าว่าเธอมักจะฝันเห็นร่างของชายชราคนนั้นมายืนอยู่ข้างเตียง และยิ้มให้เธอด้วยรอยยิ้มที่น่าขนลุก พร้อมกับเสียงกระซิบที่บอกว่า พวกแกก็จะต้องมาเป็นส่วนหนึ่งของเรา เรื่องราวของกระท่อมกลางทุ่งนาแห่งนี้จึงถูกเล่าขานต่อๆ กันมาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นคำเตือนสำหรับทุกคนที่คิดจะลองดีกับสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของตาแก่คนนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในกระท่อม เพื่อรอคอยใครก็ตามที่จะเข้ามาเป็นเพื่อนกับเขา บ้างก็ว่าเขาต้องการผู้สืบทอดที่จะมาดูแลกระท่อมและทุ่งนาแห่งนี้ต่อไป บ้างก็ว่าเขามีความแค้นฝังลึกและต้องการใครบางคนมาเป็นเหยื่อเพื่อปลดปล่อยตัวเอง กระท่อมไม้เก่าๆ หลังนั้นยังคงตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางทุ่งนา ท่ามกลางความงดงามของธรรมชาติ กลับกลายเป็นสถานที่ที่น่าสะพรึงกลัว และไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้ ฟังเรื่องนี้แล้ว คุณคิดว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้กระท่อมแห่งนี้ยังคงน่ากลัวอยู่เสมอคะ มันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าปรัมปรา หรือคุณเชื่อว่ามีสิ่งลี้ลับซ่อนอยู่จริงๆ หรือคุณเคยมีประสบการณ์ลี้ลับในสถานที่ที่ดูเหมือนจะเงียบสงบ แต่กลับซ่อนเร้นความดำมืดไว้บ้างไหม มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ บางทีความกลัวก็ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราเห็น แต่อยู่ในสิ่งที่เราไม่อาจเข้าใจต่างหากค่ะ